โอเค กำลังมาครับรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพเด่นชัย เสียเวลามาเยอะมาก เสียเวลามาประมาณ แปดสิบกว่า ตอนนี้นะฮะ เสียเวลามาแปดสิบกว่า เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นเก้าสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสียเวลามาเยอะมากประมาณแปดสิบนาทีได้ นะครับไม่รู้ว่าจะเพิ่มหรือลด นะครับ โอ้ยทำไมวันนี้ราชาเยอะจังวะ เปิดหวีดนะฮะมาแต่ไกลมีคนข้าม โอเคมานะครับตองหนึ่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 งกรุงเทพเด่นชัย เสียเวลามาประมาณแปดสิบกว่านาทีนะครับ เยอะมาก โอเคเอาสตอมทาบวนครับหมายเลขอะไรก่อน <laughs> สี่หนึ่งหนึ่งเก้า โอ้โห คนเดินทางเยอะมาก
โปรดทราบ
ต้องมีตู้เสริมนะฮะ
แต่ที่สถานีชุมแสง
นี่นะฮะชั้นสามใหม่
สถานีตำรวจ
ทาสีใหม่สดๆเลย
แสง
นะครับ
ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขอบรถให้ถูกต้องเลยครับ
อ๋อ ทาสีใหม่นะครับ
เราก็
นะ
แจ้งให้ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยว
อย่างที่บอกอย่างที่บอกครับว่าชั้นสามมีการปรับปรุงอยู่เสมอ
เราส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปสถานีเด่น
ไม่ใช่สัตว์แต่ว่าไม่ได้ปรับปรุง นะครับ เห็นไหมฮะบรรยากาศช่วงปีใหม่คนจะเดินทางเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับนะ
สวยหมายเลขที่กรุณากรุณาสิ่งของสัมภาระของท่าน
กลับบ้านไปหาครอบครัว
ตามที่รถเป็น
ไปเฉลิมฉลองวันปีใหม่ นะครับนะ ก็มีการเสริมตู้มาหนึ่งคันนะครับชั้นสามเป็นตู้ใหม่เลย พ่วงชั้นสามตู้ใหม่มาด้วยนะฮะนะ สีสะอาดมากสดใสมาก นะครับนะ อ่า โอเค นี่นะครับผู้คนก็อาจจะลงเยอะนิดหน่อย อ่า บางคนเขามีของมาเยอะนะฮะก็ต้อง จ่อให้ผู้โดยสารลงให้เสร็จ
หนึ่งก็ได้ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเค
เราส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปสถานีเด่นชัย
นี่นะครับชั้นสามสีใหม่
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสารสถานีบางขุนนาคสะพานหิน
ล้อสีดำเอี่ยมเลยนะฮะสุดยอด โห เงาวับ
เขาดงแต่สถานีต่อไป
นี่นะครับชั้นสาม ใช่ว่าจะแย่เสมอไปซะทีเดียว ก็มีการปรับปรุงด้วยนะฮะนี่ทาสีใหม่ตรงบันไดด้วย นะครับ เก่ากับใหม่มีหมดครับ วันนี้เสีย โห เสียเวลามาเกือบเก้าสิบนาทีครับ นี่นะครับ ชั้นสามสีใหม่สุดยอดมาก อ่า พ่วงมาสองคันนะครับนะที่เหลือเป็นชั้นสามเก่า โอ้เกือบเก้าสิบนาทีนะครับ ที่รถล่าช้ามา โอ้ จะล่าช้าเยอะอะไรปานนั้นวะ โอเค ออกไปแล้วฮะ เดาถูกหรือเดาผิดไม่รู้นะครับ ขออภัยเนาะ อ่า นี่นะครับ แน่นทุกที่นั่งเลย นะครับ แน่นทุกที่นั่งเลย นะครับ คนเดินทางเยอะ อ่า นี่นะครับ เดินทางกันเยอะมาก โอเค ทักทายพนักงานบนรถไฟนะครับนะ โอเค ล่าช้ามาประมาณเกือบเก้าสิบนาที ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมบอก